อรสา ใจสดใส สมกับเป็นชายเชี่ยวชาญ มาเรียนวิชา เชิงชาญ จนมาถึงวันสมหวัง เราจากเมือง มุ่งมา ก็เป็นเวลา นานหลาย มีความมารุก พอใช้ ไม่ยอมให้วาย เวลาว่าง เรามีวินัย แน่วแน่ ไม่ยอมให้แปรผันเปลี่ยน ต้องหาความรุ่ง ในวัยเรียน ไม่ผิด ไม่เพี้ยน พลาดพลั้ง มาเรียนวิชา ให้แน่ชัด จะรีบหนีวัด กลับวัง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ำคืนนี้ด้วยครับสวัสดีแฟนคลับดอกไม้มิ่งเมืองทุกท่านด้วยครับ
กราบขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยครับ